ชลอให้ลูกน้องส่วนหนึ่งไปเก็บข้าวของเช็คเอาท์ออกจากที่พักโรงแรมพรพิง และให้กำลังที่เหลือทั้งตำรวจและสายโจรอย่างไอ้เน่ รวมทั้งลูกน้องใหม่อย่างจ๋องตาเดียว อยู่ควบคุมผู้ต้องหาทีมฆ่าเสี่ยปุ้ยทั้งสี่คนกับเขาที่เซฟเฮาส์ชั่วคราวริมแม่น้ำแม่ทา เตรียมตัวนำเข้ากรุงเทพให้ผู้บังคับบัญชาแถลงผลงานที่กรมตำรวจ เมื่อเห็นรองผู้การกองปราบหัวหน้าชุดมีท่าทีสบายอกสบายใจ นั่งสูบบุหรี่ชมวิวอยู่ริมระเบียงบ้านพักกึ่งรีสอร์ทของเสี่ยเผา เศรษฐีปากน้ำลูกพี่นักเลงเมืองเพชรที่เอามาทำเซฟเฮาส์ชั่วคราว ผู้กองครกเดินเข้าไปหาผู้บังคับบัญชา ว่าไงครก รุ่นพี่นักรักบี้สโมสรตำรวจตำแหน่งสกรัมฮาร์ฟหมายเลขเก้า เอ่ยปากทักเมื่อเห็นผู้กองครก รุ่นน้องอดีตนักกีฬารักบี้จากสโมสรเดียวกันเดินเข้ามา มีเรื่องปรึกษาหน่อยนะพี่ เรื่องไอ้อู๊ดเพื่อนมึงนะหรือ ครับพี่ กูไม่มีอะไรนายสั่งให้มาคลี่คลายจบก็คือจบ ดูอย่างไอ้ฟ้าครามเดี๋ยวกูก็ต้องหาทางช่วยเหลือ ถามที่มันช่วยงานกู อีกอย่างไอ้ปุ้ยมันก็ร้ายจะไปยิงเขาก่อน วงการนี้มันใครดีใครอยู่กูไม่ได้จะเอาถึงตายมีทางออกให้มันหลายทาง เพียงแต่อู๊ดเพื่อนมึงมันโชคดีไปด้วยเท่านั้น แต่ก็ต้องเหนื่อยหน่อยไปแก้ตัวในชั้นศาล หลักฐานแค่นี้มึงก็รู้ว่า ส่วนใหญ่ของผู้จ้างวานถึงศาลเมื่อไหร่ส่วนใหญ่ก็ยกฟ้อง นายตำรวจรุ่นพี่เปิดโอกาสให้รุ่นน้องที่จะมาช่วยเปิดทางให้เพื่อนร่วมสถาบัน ที่เป็นคู่กรณีกับคนตายแบบเปิดอกสไตล์นักกีฬา จบก็คือจบเกมก็คือเกม ต้องขอบคุณพี่ครับเพราะยังไงมันก็เพื่อนผมเผื่อได้ใช้มาในโอกาสข้างหน้าครับ แต่มึงก็ต้องปรามมันคุมมันให้ได้ อย่าเหิมเกริมให้มากอย่านึกว่าพ่อมันใหญ่รู้จักคนใหญ่คนโตเยอะ ระวังไว้ก็แล้วกัน จะมีเรื่องเออกระเริกแบบนี้ไม่ได้อีก ชลอออกปากสั่งลูกน้อง เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปเอาตัวมันมาขอบคุณพี่ครับ ผู้กองร่างใหญ่ในตำรวจนักกีฬาหลายประเภทฉวยโอกาสเมื่อรุ่นพี่เปิดช่อง งั้นมึงเอาเข้ามาเลยเดี๋ยวไอ้สี่คนนี้ให้เบี้ยวคุมขึ้นรถยนต์เข้ากองปราบไปก่อน พรุ่งนี้เช้ามึงกลับเครื่องบินพร้อมกับกูกับไอ้จิต ได้ครับพี่ ในห้องรับรองแห่งหนึ่งกลางเมืองเชียงใหม่ ชายหนุ่มรูปร่างสูงผิวขาว หน้าตาบ่งบอกถึงความถือดีมั่นใจในตัวเองสูง นั่งขึ้นฮัดแสดงท่าทางยโสโอหัง ไม่สบอารมณ์เมื่ออยู่ต่อหน้าชลอสารวัตรใหญ่โรงพักจุนและผู้กองครกเพื่อนโรงเรียนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสาน กูเข้าใจ ไอ้ปุ้ยมันจะยิงมึงก่อนเป็นกูกูก็ต้องยิงก่อนเหมือนกัน แต่มึงต้องคุยดีๆอย่ามาทำเป็นนักเลง มึงก็รู้กูเป็นใครลูกน้องมึงเท่านั้นที่กูจับ มึงลองคิดดูหลักฐานขนาดนี้จะติดคุกกี่ปี ชลอใช้จิตวิทยาเล่นกับพ่อเลี้ยงคนดังเมืองเชียงใหม่ ผู้อยู่เบื้องหลังการจ้างวานฆ่าเสี่ยปุย อย่างแรกเพื่อดูอาการโดยใช้กฎนักเลง กฎแห่งการอยู่รอดเป็นตัวช่วย เป็นเรื่องธรรมดาในยุทธจักรนักเลงเมืองไทย ใครขัดแย้งกันมันก็ใครดีใครอยู่และเรื่องที่มันตัดสินกันเองถึงขั้นใช้อาวุธฆ่ากัน มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับชาวบ้านที่ทำมาหากินโดยสุจริตหรือมีผลกระทบกับสังคมในวงกว้าง ถ้าจะจับผมก็ต้องจับไอ้ครกด้วยไอ้ศูนย์เพื่อนมันเคยมารับปากจะยิงไอ้ปุ้ยให้ผม พ่อเลี้ยงหนุ่มพูดบ้อยส่งมายังผู้กองครกเพื่อนร่วมรุ่นรั้วโรงเรียนดังที่นั่งอยู่ข้างๆอ้าวไอ้นี่โยนขี้ให้กูแล้วมึงไอ้ศูนย์เพื่อนกูก็จริง แต่มันขึ้นมารับงานยิงคนให้มึงแล้วเรื่องแบบนี้มันจะบอกให้กูรับรู้ด้วยเหรอ แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำอีกอย่างพี่รอกำลังหาทางช่วยมึงอยู่ยังจะทำปากดีอีกเดี๋ยวกูก็ปล่อยตามยถากรรมหรอก ผู้กองครกหันไปด่าเพื่อนอดีตนักเรียนวัยเยาว์ขณะที่รองผู้การกองปราบหนุ่มยิ้มอยู่ในใจถึงพ่อเลี้ยงหนุ่มคนนี้จะโผงผางเอาเรื่องตามภาษาคนมีพ่อใหญ่แต่สุดท้ายมันก็ติดบ่วงเข้าทางเขาอย่างที่คาดไว้ แล้วจะให้ผมทำยังไง โทนเสียงพ่อเลี้ยงหนุ่มตัวดังเมืองเชียงใหม่อ่อนลง เมื่อการพูดคุยอยู่ในช่วงท้ายๆเช้าวันรุ่งขึ้นที่ท่าอากาศยานกรุงเทพหรือสนามบินดอนเมือง พันตำรวจเอกชลอในชุดซาฟารีทั้งชุด สวมหมวก hunting cap ตามสไตล์ เดินก้าวฉับๆออกมาจากช่องผู้โดยสารขาเข้าพร้อมกับพันตำรวจโทพิจิตรอิ่มสงวน สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอจุน เพื่อนร่วมรุ่นที่เรียนมาด้วยกันในรั้วสามพราน ที่เขาขอรองอธิบดีกรมตำรวจเข้ามาช่วยคลี่คลายจนประชิดคดีนี้ แต่ร้อยตำรวจเอกเจตนากรณพีทพัฒน์ หัวหน้าชุดสืบสวนนักบู๊ประจำทีม พ้นประตูไม่เท่าไหร่ชลอเห็นกลุ่มนักข่าววิ่งกรูเข้ามาหา นายตำรวจหนุ่มยิ้มให้พร้อมคิดในใจ เหยี่ยวข่าวพวกนี้จมูกไวจริงๆ เขาเชื่อแน่นอนว่าจุดประสงค์ที่พวกนักข่าวมาดักรอพอรู้ข่าวการจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้จากผู้บังคับบัญชาของเขา อีกทั้งได้อ่านหนังสือพิมพ์ฉบับเช้าบนเครื่องบิน ที่มีรายงานข่าวแฉเบื้องหลังการจับกุมสี่ทีมฆ่าเสี่ยปุ้ย โดยรายละเอียดในเนื้อข่าวก็คล้ายๆกับที่เขารายงาน ผู้บังคับบัญชาของเขาไปเมื่อวานนี้เอง หลังหยุดยืนทักทายนักข่าวและทราบเหตุผลที่มาดักรอสัมภาษณ์ซึ่งก็ไม่ผิดจากที่เขาคาดไว้ ชลอตอบรับคำถามว่า ได้จับทีมสังหารได้แล้วสี่คนแต่ยังไม่ได้ปืนของกลางเพราะคนร้ายโยนทิ้งที่คลองชลประทาน โดยประสานให้ตำรวจกองเมืองเชียงใหม่ช่วยดำเนินการ สาเหตุของการสังหารที่สอบสวนเบื้องต้น มือปืนทั้งสี่คนอ้างว่าไม่ได้เกิดจากการจ้างวานทำไปเพราะความจงรักภักดีเพราะเสี่ยปุ้ยไปมีเรื่องราวกับพ่อเลี้ยงอูดเจ้าของบาร์ฮันนี่ไนท์คลับเจ้านายของมือปืนที่จับกุมได้ในครั้งนี้ แต่เราก็ไม่ได้เชื่อคำให้การของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด ส่วนจะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ยืนยันว่ามีแน่นอน แต่ขอให้เสร็จจากการแถลงข่าวก่อนแค่นี้ก่อนนะน้องเดี๋ยวเจอกันที่กรมตำรวจ นายตำรวจหนุ่มมือปราบให้ข้อมูลเท่านี้ก่อนที่จะบอกให้บรรดานักข่าวที่คุ้นหน้าคุ้นตา ไปรอทำข่าวที่กรมตำรวจเพราะจะนำสี่ผู้ต้องหาเข้าพบพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์ รองอธิบดีกรมตำรวจ โดยจะเปิดแถลงข่าวความคืบหน้าคดีนี้ที่นั่นในช่วงเที่ยง ที่ห้องแถลงข่าวติดห้องทำงานพลตำรวจเอกสุรพลจุลพราหมณ์อธิบดีกรมตำรวจ ยิ่งใกล้เที่ยงยิ่งใกล้การเปิดแถลงข่าวก็ยิ่งคึกคัก เมื่อบรรดาเหยี่ยวข่าวทั้งประจำกรมตำรวจและรถตระเวนข่าว ทั้งหนังสือพิมพ์และทีวี รวมทั้งตำรวจน้อยใหญ่เริ่มหนาตาขึ้น ยิ่งตอนที่พันตำรวจเอกชลอพร้อมทีมงาน และคอมมานโดกองปราบปรามในชุดฟาติกเครื่องแบบสนามสีเขียวสะพายปืนกลอูซี่คุมสี่ผู้ต้องหาประกอบด้วยออสสิทธิพรไอ้เต่าสุชาติไอ้ติ่งสำเนาและจานุทหารค่ายกาวิละเชียงใหม่ เดินเข้ามาในห้องแถลงข่าว แสงไฟแฟลชจากกล้องถ่ายรูปช่างภาพนับนับสิบกล้อง ระดมสาดวูบวาบส่องไปที่ไฮไลท์ของงานอย่างไม่ขาดระยะ ขณะเดียวกันนักข่าวก็ได้รับใบแถลงข่าวจับกุมจากทีมงานจับกุม ในใบแถลงระบุว่า คดีฆ่านายณรงค์โพพูลสวัสดิ์หรือเสี่ยปุ้ย กรมตำรวจมอบหมายให้พลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจเป็นผู้ดำเนินการ มีพลตำรวจตรีเผด็จวรบุตรผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พันตำรวจเอกชลอเกิดเทศรองผู้บังคับการกองปราบปราม พันตำรวจเอกสุพันธ์ปองทอง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พันตำรวจเอกเกษมสุขพงศ์ ผู้กำกับการตำรวจเชียงใหม่เป็นคณะสืบสวนสอบสวน จากการสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมผู้ต้องหารวมสี่คน คือนายสิทธิพรหรือออสอินทรัตน์นายสำเนาหรือติ่งคงคุ้ม นายสุชาติหรือเต่าจิระควันฉาย และจ่าสิบเอกพิษณุดุษฎีพันธ์ ของกลางที่ตำรวจยึดได้คือรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีฟ้า หมายเลขทะเบียนสี่ททหารคอควายศูนย์สามสองสี่ และรถยนต์ยี่ห้อซูบารุทะเบียนเชียงใหม่กไก่ห้าหนึ่งแปดสามของจ่าสิบเอกพิษณุ ส่วนปืนของกลางนายสุชาติที่ทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้กลุ่มมือปืนสารภาพว่า ได้นำไปทิ้งที่คลองชลประทานใกล้กับลัดดาแลนด์ เจ้าที่กำลังตรวจค้นหาอยู่ ในใบแถลงผลการจับกุมระบุอีกว่า ในชั้นการสอบสวนขั้นต้นนี้ ผู้ต้องหารับสารภาพว่ามือปืนที่ยิงนายณรงค์คือนายตุ่มไม่ทราบนามสกุล ได้หลบหนีไปแล้วตำรวจยังไม่สามารถจับกุมตัวได้ ส่วนผู้ต้องหาทั้งสี่คนได้แบ่งแยกหน้าที่กันทำ นายสุชาติเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับมือปืนมายังห้องอาหารหงหยกที่เกิดเหตุ นายสำเนาเป็นคนขับรถยนต์ซูบารุคุ้มกันมือปืน และจ่าสิบเอกพิษณุนั่งคุ้มกันมือปืนอยู่ในรถด้วย สำหรับตัวนายสิทธิพรขับรถกาแลนซิกมา มารับตัวนายสุชาติให้หลบหนีไปอีกต่อหนึ่ง ส่วนสาเหตุของการฆ่ากันครั้งนี้ มาจากการขัดแย้งผลประโยชน์ทางการค้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อสืบสาวไปยังผู้จ้างวานต่อไป หลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าว บรรดานักข่าวหันเครื่องบันทึกเทปหันไมค์ไปจ่อปากพลตำรวจเอกสุรพลจุลพราม อธิบดีกรมตำรวจตามประเพณีปฏิบัติมีพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีฝ่ายป้องกันและปราบปราม พันตำรวจเอกชลอเกิดเทศและนายตำรวจที่เกี่ยวข้องยืนอยู่ข้างๆผมรู้สึกดีใจมากที่ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้แสดงว่าตำรวจเราทำงานกันอย่างจริงจังส่วนมือปืนที่ยังหลบหนีอยู่ตำรวจรู้ตัวแล้วอยู่ระหว่างการจับกุม พลตำรวจเอกสุรพลกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ต่อจากนั้นบรรดากลุ่มนักข่าวก็หันเปลี่ยนทิศมาสัมภาษณ์ชลอในฐานะหัวหน้าชุดจับกุมถึงเรื่องของการจ้างวาน เมื่อเห็นผู้บังคับบัญชาพยักหน้าอนุญาต นายตำรวจหนุ่มยืดอกเล่าให้ฟังเหมือนเหมือนกับที่รายงานผู้บังคับบัญชาไปก่อนหน้า จากการสอบสวนกลุ่มมือปืนการทำงานครั้งนี้เป็นงานกฐินหมายความว่าทำงานให้ฟรีๆไม่เอาเงิน เนื่องจากผู้ตายเป็นศัตรูทางการค้ากับเจ้านายของมือปืนทั้งหมด เจ้านายรายนี้เป็นผู้มีบุญคุณกับกลุ่มมือปืนมาก ในส่วนของไอ้ตุ่มมือปืนผมคาดว่าคงได้ตัวไม่ช้านี้ หากว่ามันไม่ถูกคนจ้างเก็บตายเสียก่อน ท่ามกลางความสนใจของเหยี่ยวข่าวอาชญากรรม รองผู้การกองปราบกล่าวกับสื่อมวลชนที่รุมล้อมต่อว่า นอกเหนือจากผู้ต้องหาสี่คนที่จับได้แล้ว ยังมีผู้ต้องหาอีกห้าคน ที่เพิ่งออกหมายจับคือนายตุ่มประตูน้ำมือปืนนายป้อมไม่ทราบนามสกุลนายปรีชาเมืองบุญและเจ้าฟ้าครามผู้จัดการฮันนี่ไนท์คลับเพราะมีความเกี่ยวข้องในคดีนี้ มีแค่สี่คนเองครับ หนึ่งในนักข่าวที่อยู่ตรงนั้นทวนชื่อนับ อ๋ออีกคนเป็นคนที่อยู่เหนือเจ้าฟ้าครามขึ้นไป ชลอตอบยิ้มยิ้ม ใช่พ่อเลี้ยงอู๊ดหรือเปล่าครับ นักข่าวหนุ่มอีกคนยับชื่อเป้าหมายตรงตัว มันน่าจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ นายตำรวจหนุ่มตอบเล่นคำก่อนพูดต่อ แล้วตำรวจเชียงใหม่เขาก็มีฝีมือ ผมเชื่อว่าจะสามารถติดตามจับกุมคนร้ายที่เหลือได้อย่างแน่นอน พูดเสร็จพันตำรวจเอกชลอขอตัวจบการให้ข้อมูลเพียงแค่นี้ โดยอ้างว่าต้องพาลูกน้องวางแผนเตรียมการนำผู้ต้องหาทั้งสี่คน เดินทางกลับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เชียงใหม่ รวมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหา พร้อมจัดชุดสืบสวนเร่งติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่เหลือโดยเฉพาะมือปืนตุ่มประตูน้ำหลังจบการแถลงข่าวใหญ่ หมวดหนุ่ยอภินันท์เกษเสถียรและหมวดป๊อกโรจนะสมุนไพร สองนายตำรวจโควต้านักฟุตบอลเดินมากระซิบชลอ ขณะเดินออกจากห้องทำงานพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปรามว่า ภารกิจที่สั่งให้ไปเอาตัวไอ้ตู่ปราณีสิบโททหาร ที่เดินทำตัวเป็นเจ้าพ่อมาดติ่งลี่ หลังปากไม่ดีเที่ยวคุยว่าเป็นคนติดต่อมือปืนมายิงเสี่ยปุย ขณะนี้ควบคุมตัวไว้ได้แล้ว อยู่ที่ไหนวะ รองผู้บังคับการกองปราบปรามซักกลับด้วยเสียงกระซิบ อยู่ที่ไร่พี่มนูนกำแพงแสนครับนาย มนูนไหนวะ รองผู้การหนุ่มย้อนถาม ดาบมนูนจันทร์ศรีแผนกสองกองสองครับ ร้อยตำรวจโทอภินันท์ระบุชื่อจริงของเจ้าของไร่ เจ้าของเซฟเฮาส์ที่เอาตัวทหารหนุ่มขี้คุยว่า เป็นคนจัดหามือปืนไปยิงเสี่ยปุ้ยไปเก็บ ขณะที่เขาและทีมงานส่วนหนึ่งยังอยู่ที่เชียงใหม่ ชลอเริ่มนึกเค้าหน้าดาบมนูนออก เพราะอยู่ในแผนกทะเบียนประวัติอาชญากรรมของกองกำกับการสองกองปราบปราม ที่เขาให้จ่ายะลูกน้องคนสนิทหน้าห้อง ที่อยู่แผนกเดียวกับดาบมนูน ประสานให้เอาข้อมูลประวัติอาชญากรรมคนร้ายที่ก่อคดีในส่วนที่กองปราบปรามเก็บไว้ ขึ้นมาให้เขาดูเพื่อนำไปประกอบข้อมูลการสืบสวนที่เสนอมาตามลำดับชั้น โดยดาบมนูนเป็นผู้นำแฟ้มข้อมูลมาให้ด้วยตัวเองก็หลายหน รองผู้การเพิ่งเสร็จจากการพิชิตคดีฆ่าเสี่ยปุ้ยเสียร้อยล้านที่เชียงใหม่ เดินนำหน้าลูกน้องตำรวจกองปราบปรามเกือบสิบนาย ที่เดินตามมาจากห้องของรองอธิบดีกรมตำรวจ เขาหยุดก่อนที่จะถึงรถหยิบบุหรี่ตองห้าขึ้นมาจุดสูบอัดควันเข้าปอด ก่อนถามร้อยตำรวจโทอภินันท์ที่เดินตามมาพร้อมกับเพื่อนสนิทนักฟุตบอล หมวดป๊อกร้อยตำรวจโทโรจนะสมุนไพร โดยมีกลุ่มตำรวจกองปราบปรามทั้งในและนอกเครื่องแบบที่ไปร่วมภารกิจกับหมวดหนุ่ย ยืนรอรับคำสั่งอยู่รอบๆ เท่าที่มองเห็นมี หมวดตุ้ยร้อยตำรวจโทพิชิตชัยศรียานนท์รองสารวัตรแผนกหนึ่งกองกำกับการหนึ่งกองปราบปราม หลานชายพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อดีตอธิบดีกรมตำรวจเจ้าของสโลแกน ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ ในทางที่ไม่ขัดต่อศีลธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามและกฎหมายบ้านเมือง นอกจากนี้ยังมีหมวดเป็ดร้อยตำรวจโทไมตรียงบรรเจิด หมวดไก่ร้อยตำรวจโทสุวัฒน์จินดาวานิช ทั้งคู่เป็นรองสารวัตรกองกำกับการแปดกองปราบปรามหรือกองกำกับการตำรวจท่องเที่ยว โดย สามสี่ คนนี้เป็นนักเรียนนายร้อยอบรมรุ่น ยี่สิบ รุ่นเดียวกับหมวดหนุ่ยอภินันท์ยกเว้นหมวดไก่ร้อยตำรวจโทสุวัฒน์ที่อบรมในรุ่น สิบหก มึงไปเอามายังไงวะ พันตำรวจเอกหนุ่มถาม ไปเอามาจากคอฟฟี่ช็อปโรงแรมคอนติเนนตัล สนามเป้าเมื่อคืนนี้ครับนายเอามาพร้อมคนขับรถอีกคนบอกว่านายอยากพบ หมวดหนุ่ยตอบพร้อมหยิบแฟ้มที่มีหมายจับสองสามใบ ออกโดยพนักงานสอบสวนกองปราบปราม พร้อมรูปหน้าผู้ต้องหาที่เจ้าทุกข์เจ้าของรถเช่าให้นักธุรกิจญี่ปุ่นใช้ เป็นผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์แจ้งความไว้ มันกับผมคุ้นหน้ากันอยู่เลยยอมมาแต่โดยดีครับเพื่อนๆทหารมันที่นั่งอยู่ก็รับรู้ด้วย ดีมากหนุ่ยไปหาอะไรกินเย็นนี้ที่กำแพงแสนกัน ชลอกล่าวชมหมวดหนุ่ยอดีตนักฟุตบอลเยาวชนราชประชา ก่อนทิ้งบุหรี่ก้าวเดินฉับๆขึ้นรถ โดยกลุ่มนายตำรวจหนุ่มๆเพื่อนของหมวดหนุ่ยต่างแยกย้ายกันขึ้นรถเป้าหมายไร่ดาบมนูนกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ราวชั่วโมงเศษๆคณะของพันตำรวจเอกชลอก็มาถึงไร่มะม่วงของดาบมนูนมดงานกองปราบที่กำแพงแสน ภายในบ้านไม้ยกพื้นสูงของดาบมนูนที่สร้างแยกออกมาจากบ้านใหญ่ ไว้รับรองเพื่อนฝูงญาติมิตรที่มาเยี่ยมเยียน ภายในพื้นที่ร่มรื่นเต็มไปด้วยสวนมะม่วงโดยเนื้อที่มากกว่าสิบไร่ ทำให้ห่างไกลสายตาบุคคลภายนอก บ้านหลังนี้จึงกลายเป็นเซฟเฮาส์อย่างดี เวลาขณะนั้นเป็นช่วงบ่ายแก่ๆทำให้สวนมะม่วงที่ร่มรื่นอยู่แล้วเย็นสบายเข้าไปอีก โดยบริเวณใต้ถุนไม้ชั้นเดียว มีชายสองคนนั่งอยู่ที่โต๊ะรับแขกไม้มะค่าขนาดใหญ่ ในอริยบทสบายๆแต่สีหน้าแฝงไปด้วยความเครียดแกมกังวล มีตำรวจนอกเครื่องแบบกองปราบปรามส่วนใหญ่เป็นชั้นประทวนยืนล้อมรอบ มีบางคนนั่งพูดคุยเพื่อให้ทั้งสองคนได้คลายความกังวล เท่าที่นายตำรวจหนุ่มหัวหน้าชุดมองเห็น มีดาบมนูญเจ้าของไร่ จ่าปอจ่าสิบตำรวจกมลนวศรีใส จากแผนกสามกองกำกับการสองหรือแผนกสายตรวจรถวิทยุ ดาบเชียนหรือจ่าสิบตำรวจวิเชียรคงทนไพศาล แผนกสามกองกำกับการสองเช่นกัน จ่าโรจน์จ่าสิบตำรวจไพโรจน์ช่างทอง สังกัดแผนกสองกองกำกับการสอง คนขับรถประจำตัวพันตำรวจเอกไกรศิลป์พิมลศรี รองผู้บังคับการกองปราบปราม กลุ่มชั้นประทวนนอกเครื่องแบบพากันยกมือไหว้ทำความเคารพผู้บังคับบัญชาทันทีที่เห็นชลอเดินเข้าไป รวมถึงเป้าหมายสองคน สิบโทปราณีตหรือตู่ ทหารชั้นประทวนฟอร์มใหญ่ที่ตอนนี้หน้าซีดเป็นไก่ต้ม ไม่เหมือนตอนเดินกับกลุ่มลูกน้องตามสถานบันเทิงหรือตามคอฟฟี่ช็อปเมืองกรุง พันตำรวจเอกนักบูที่ตอนนี้อยู่ในชุดครึ่งท่อน เสื้อยืดสีขาวกางเกงสีกากี ถึงแม้วัยจะล่วงเข้า สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ปีแล้ว แต่ยังเห็นแผงกล้ามหน้าอกที่บึกบึน ที่เป็นผลมาจากการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ไงมึงไอ้ตูคุยใหญ่คุยโตจังนะมึง จริงหรือเปล่าที่มึงจัดชุดมือปืนไปยิงไอ้เสี่ยปุ้ยน่ะ ไหนเล่าให้กูฟังหน่อยสิ ชลอแยบเสียงเข้ม โธ่นายผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับอย่าว่าแต่จัดชุดไปฆ่าคนเลยมดสักตัวผมก็ยังไม่เคยฆ่า ผมพูดไปเพื่อเพิ่มราคาตัวเองไปเท่านั้นจริงๆนะครับนาย สิบโทมาจะพ่อหนังจีนที่ตอนนี้อยู่ในอุ้งมือนายตำรวจลูกชายทหารละล่ำละลักตอบ แล้วตอนนี้ใครนายมึงวะ ชลอถามอีก นายแอดพันเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาครับนาย สิบโททหารตอบรวดเร็ว อ๋อไอแอดเพื่อนกูนี่หว่า ชลอพูดถึงเพื่อนทหารเลือดเนื้อคนบุรีรัมย์ ที่เขาสนิทสนมกันตั้งแต่อยู่อำนวยศิลป์ชั้นมัธยมตอนปลาย แล้วเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเตรียมนายร้อย ร่วมเล่นรักบี้กีฬาลูกผู้ชายมาด้วยกัน ก่อนต่างคนต่างแยกเหล่าตำรวจทหาร เท่าที่ได้ติดต่อพูดคุยกันตอนเลี้ยงรุ่นประจำปีไอแอดธรรมรักษ์เพื่อนนายทหารคนนี้ หลังบู๊เป็นนายทหารการข่าวภาคอีสานมาหลายปี ได้เข้าไปทำงานการเมืองสายพลเอกเปรมติสุรานนท์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น หลังจากร่วมงานใกล้ชิดสมัยพลเอกเปรมเป็นแม่ทัพภาคที่สอง ชลอได้ยินเพื่อนนักกีฬารักบี้คนนี้เล่าให้ฟังว่า เป็นผู้ร่วมพิมพ์นโยบาย หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นโยบายปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ภายในประเทศ ด้วยการใช้การเมืองนำการทหาร เป็นผลให้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอ่อนกำลังลงและสลายตัวไปในที่สุด ขณะนี้เห็นว่ากำลังร่วมร่างนโยบายใต้ร่มเย็นอยู่ นายตำรวจหนุ่มมือปราบหยิบหมายจับสองสามใบที่อยู่ในแฟ้มออกมาโยนบนโต๊ะรับแขกหน้าสิบโทตู่ก่อนซัก เอามึงดูภาพไปสองสามคนนี้อย่าบอกมาว่าไม่รู้จักนะกูรู้ลูกน้องมึงทั้งนั้น สิบโทลูกน้องเพื่อนชลอหยิบหมายจับออกมาดูทีละใบแล้วพยักหน้าตอบรับ ครับนายลอไอ้พวกนี้ลูกน้องผมทั้งนั้นแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับออกไปนานแล้ว แล้วมึงสั่งให้พวกนี้ไปขโมยรถผู้ญี่ปุ่นทำไม รองผู้บังคับการกองปราบปรามเสียงเข้ม เปล่าครับผมไม่รู้เลยสักนิดว่าไอ้ชิดกับไอ้ชัยสองคนที่อยู่ในหมายจับไปก่อเรื่องไว้ส่วนอีกคนผมไม่รู้จักแต่เคยเห็นมันมาเดินตามผมกับไอ้สองคนนี้อยู่แวบๆสิบโทสายสถานบันเทิงเมืองกรุงตอบอย่างรวดเร็ว พร้อมก้มหน้าหลบสายตาชลอที่จ้องเขม็งเหมือนจะเข้าไปล้วงความจริงออกมาจากข้างใน เอาอย่างนี้มึงบอกรายละเอียดสองสามคนนี้มาให้หมดตัวอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน หรือมึงไปเอาตัวมาให้กูให้ได้กูอยากจะรู้ว่ามึงเกี่ยวข้องกับการขโมยรถไอ้ยุ่นจริงอย่างที่มึงอ้างหรือเปล่า ในสามวันนี้ถ้าไม่ได้ตัวกูจะรายงานไปยังผู้บังคับบัญชาของมึง ชลอเสียงเข้มเอาจริง ก่อนลุกขึ้นไปเรียกหมวดหน่วยอภินันท์เดินตามมาหางพอที่ทหารชั้นประทวนคนนี้จะไม่ได้ยิน หนุ่ยเดี๋ยวมึงซักเอารายละเอียดทั้งหมดแล้วนัดหมายมันจะเอาลูกน้องของมันที่มีหมายจับมาให้ หรือจะให้ไปเอาตัวที่ไหน ถ้าได้ตัว เบื้องต้นซักไอชิดไอชัยสองผู้ต้องหาตามหมายจับว่าลูกพี่มันเกี่ยวข้องไหม ถ้าเกี่ยวข้องหรืออยู่เบื้องหลังเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที รองผู้บังคับการหัวหน้าชุดสั่งการ แล้วหลังจากนี้จะให้ทำยังไงกับมันครับนาย หมวดหน่วยอดีตนักฟุตบอลกองกลางราชประชาถามเพื่อรับทราบแนวทางคำสั่ง แล้วแต่มึงได้รายละเอียดแล้วจะปล่อยตัวมันไปตอนไหนก็ได้ตามใจมึงแต่กูขู่ปรามปรามมันไว้ด้วยโกหกกูจะเจออะไร ครับนาย หมวดหน่วยตอบก่อนเดินตามหลังชโลเข้าไปนั่งซักสิบโททหารที่มีสภาพเป็นเชลยอีกครั้ง ถ้ามึงยังออกมาซ่าอีกพูดโอพูดโตเดี๋ยวกูจะให้เพื่อนกูสั่งขังมึงไม่ต้องออกมาเพ่นพ่านอีกลองดูไหม พันตำรวจเอกกองปราบเพื่อนพุ่มเข้าบัญชาสิบโทขาซ่าเมืองกรุงขู่ ขณะที่สิบโทติ่งลี่มีสีหน้าเริ่มดีขึ้น เพราะรู้แล้วว่าการถูกนำตัวมาครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องยิงเสี่ยปุ้ยที่เผลอไปเที่ยวคุยเสริมบารมีตัวเองแน่ แต่เป็นเพราะลูกน้องของมันที่แอบไปปั๊มกุญแจรถเช่าของนักธุรกิจญี่ปุ่น ก่อนย้อนสอนกลับไปขโมยมากกว่า ไม่ลองครับ รับรองผมเอาไอ้สองตัวนี้มาให้นายแน่ๆครับ สิบโทติ่งลี่ตอบพร้อมยิ้มแย้ตามสไตล์ เช้าวันรุ่งขึ้นที่บ้านปัทวิกร เสียงโทรศัพท์สนามน้ำหนักหลายกิโลของชลอดังขึ้น เจ้าของโทรศัพท์ยกหูรับ และรู้ว่าผู้ที่โทรศัพท์มาหาไม่ใช่ใคร แต่เป็นเจ้าพ่อไม้ผู้กว้างขวางชายแดนฝั่งตะวันตก เสี่ยฮุกสุนทรรัศมีฤกษ์เศษ เอาว่าไงฮุก มึงมีอะไรโทรมาแต่เช้า มีสิพี่ลอ ผมโดนพวกโจรไข่นุ่มเรียกค่าคุ้มครองน่ะ พี่ช่วยผมหน่อยสิ หนึ่งในพ่อค้าไม้ฝั่งตะวันตกของประเทศ ส่งเสียงขอความช่วยเหลือมาตามสาย อะไรวะ ฝั่งนั้นมีโจรไข่นุ้ยแล้วหรือ กูเห็นมีแต่พวกกระเหรี่ยง ชลอซักเพราะสงสัย ไม่ใช่พี่ลอ ผมลงไปสัมปทานไม้ที่ท่าชนะสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่เดือนที่แล้วว่าจะบอกพี่ แต่ยังไม่ทันไรก็ถูกนักเลงมือดีมันส่งจดหมายมาขอค่าคุ้มครอง ผมไม่ให้มันเลยไปเผาปางไม้ในเขตที่สัมปทานของผมนะครับ เสี่ยไม้คนดังให้รายละเอียดก่อนถามต่อ พี่อยู่ที่ไหน อยู่บ้านปัทวิกรมึงจะเข้ามาไหม หรือจะเข้าไปเจอกันที่กองปราบ เอาที่มึงสะดวก ชลอถาม ตอนนี้ผมอยู่บ้านพระประแดง เดี๋ยวจะเข้าไปหาพี่ดีกว่าไม่เกินสิบโมงเช้าก็ถึงครับ ไปที่กองปราบเดี๋ยวมันจะเอิกกระเริก หลังวางสายโทรศัพท์กับเสี่ยฮุกราชาไม้ชายแดนไทยพม่า ที่ทั้งคู่สนิทสนมกันมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ชลอให้เด็กรับใช้ในบ้านออกไปเรียกจ่าตันที่อยู่ในห้องพักหน้าบ้าน ที่ปลูกใหม่เป็นแถวยาวให้เข้ามาพบ ก่อนสั่งให้ติดต่อจ๋องตาเดียวนักเลงเมืองเพชรติดต่อกลับมาหาเขาโดยด่วน แต่ความคิดความอ่านของชลอถูกระงับ เมื่อมีเด็กชายและเด็กหญิงตัวน้อยในชุดนักเรียนวัยสิบสองและสิบขวบสองคนวิ่งเข้ามาหา ตะโกนเจียวจ้าวส่งเสียงเรียกพ่อดังลั่นด้วยความดีใจ ชลอดึงปูชนยืนและปากุมาริกาสองเชื้อไขของเขาที่เกิดกับตุ๊กตานันทวันแพทย์สมาน ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทิ้งเขาไปจากการที่ไม่มีเวลาให้เหมือนกับอาชีพอื่นๆเพราะต้องทุ่มเทให้กับงานราชการในหน้าที่ และเพราะด้วยหน้าที่อีกนั่นแหละ ที่ทำให้เขาไม่ได้พบหน้าลูกน้อยทั้งคู่มาเกือบเกือบสองอาทิตย์ เขากอดรัดฟัดหอมสองสายโลหิตตัวน้อยด้วยความชื่นใจแต่เวลาแห่งความสุขนั้นมันแค่ประเดี๋ยวประดาว ไปเร็วลูกเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทัน เสียงห้องใหญ่สุรางพลทรัพย์สาวร่างระหงคนอยุธยา ที่อายุห่างจากชลอสิบกว่าปี เรียกเตือนสองลูกน้อยคนรักของนายตำรวจหนุ่ม ที่เธอคอยดูแลเหมือนแม่แท้ๆนายตำรวจมือปราบหอมแก้มลูกชายลูกสาวคนละฟอดก่อนตบก้นตบไหล่เป็นสัญญาณว่าเวลาของพ่อและลูกทั้งสามคนหมดลงแล้ว ขณะที่ลูกน้อยสองคนวิ่งไปหาแม่ใหญ่ยังเชื่อฟัง ส่วนชลอได้แต่ส่งยิ้มให้กับสาวคนรัก ที่หันหลังกลับมาพาลูกชายลูกสาวเดินออกประตูไปขึ้นรถ โดยมีจ่าตุ๋ยตำรวจลูกน้องที่ชลอไว้ใจ ทำหน้าที่เป็นสารถี ถึงแม้ไอ้หยองสมชายพงสว่างทายาทมาเฟียใบคานคู่ปรับเก่าจะหนีคดีอาญาเมืองไทยกลับไปประเทศบ้านเกิดปากีสถาน แต่ชลอยังคงไม่วางใจ ยังคงระมัดระวังตัวและครอบครัวอยู่ตลอดเวลา เพราะเขาเชื่อว่าอิทธิพลของมันและลูกน้องของมันในเมืองไทยยังมีอยู่ไม่น้อย ไม่เช่นนั้นพันเอกทหารทายาทจอมพลคนดัง คงไม่เสนอเป็นตัวกลางขอรอมชอมความบาดหมางระหว่างเขากับมัน พร้อมฝากคำปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับการตายของกุ้งชอบรบเกิดเทศ ลูกชายคนโตของเขามาด้วย พันเอกหนวดงามเอ่ยปากกับชลอขณะที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมถนนวิภาวดีรังสิต สถานที่ที่ณรงค์หรือพี่ดงผู้กว้างขวางอีกคนหนึ่งของเมืองกรุง มาเปิดห้องหับทำเป็นบ่อนไฮโล โดยมีเพื่อนฝูงในแวดวงต่างๆแวะเวียนเข้ามาแทบทั้งวันทั้งคืน ชลอเชื่อว่าเหตุที่พันเอกคนนี้กล้ามาขอเรื่องนี้ เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับกรมตำรวจ ให้เขาจัดกำลังไปรักษาพันเอกผู้นี้ในภารกิจบางอย่าง ที่ชลอเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องผิดปกติ แต่เขาไม่ได้เอ่ยปากถามเพราะเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาสั่งลงมา แต่ที่แน่ๆวันนั้นชลอปฏิเสธไปด้วยรอยยิ้มที่เหี้ยมเกรียม และเตือนพันเอกที่เริ่มไร้บารมีผู้นี้ว่า ถ้ารักจะคบกันขออย่ามายุ่งเรื่องนี้ดีกว่า พระอาทิตย์เกือบจะตรงหัวนักธุรกิจรุ่นน้องอาคันตุกะของชลอปรากฏตัวพร้อมบรันดีเฮนเนสซี่ เอ็กโอ เครื่องดื่มของโปรดที่เสี่ยฮุกติดไม้ติดมือนำมาเป็นบรรณาการหนึ่งลัง ชลอเชื้อเชิญแขกของเขากินข้าวเที่ยงในบ้านที่จัดเตรียมไว้ต้อนรับ ด้วยความสนิทสนมที่มีให้กันเพราะนอกเหนือจากการที่เสี่ยฮุกคอยเป็นหูเป็นตาคอยประสานงานทหารพม่าและกะเหรี่ยงฝั่งนั้นดักตะครุบผู้ต้องหาที่ก่อคดีในเมืองไทยแล้วหลบหนีข้ามฝั่งชายแดน เสี่ยฮุกก็ไม่เคยทำให้เขาผิดหวัง ซ้ำยังเปรียบเหมือนกระเป๋าเงินให้นายตำรวจหนุ่มในเรื่องนี้ไปทำคดีต่างๆตลอดมา บนโต๊ะกินข้าวที่นั่งกินกันสองคน ชลอซักปัญหาของนักธุรกิจไม้หนุ่มที่ดันด้นข้ามภาคไปขอสัมปทานไม้ถึงภาคใต้ อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีจนเจอดี ไม่เอาแล้วครับพี่ลอทำไปคงรบกันไม่เลิกเสียเวลาทำมาหากินหมด เสี่ยหนุ่มราชาไม้ภาคตะวันตกที่หาญกล้าขยายเขตข้ามฝั่งไปทำไม้ที่ป่าท่าชนะภาคใต้พูดยอมแพ้ แต่ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นพวกเรียกค่าคุ้มครองจริงๆเพราะเท่าที่ผมได้ยินไอ้พวกนี้มีแต่พวกโจรไข่หมูก แล้วมันก็ไม่น่าจะขึ้นมาหากินไกลเพราะเท่าที่รู้ส่วนใหญ่พวกมันจะวนเวียนอยู่แถวพัทลุงแถวนครศรีธรรมราชแต่รายนี้น่าจะเป็นฝีมือไอ้คู่แข่งเจ้าถิ่นที่ทำไม้จากคนมาราวีผม แต่ไหนๆจะเลิกทั้งทีเอาให้มันรู้สักหน่อย แล้วมึงจะเอายังไง ชลอถามความต้องการ คงต้องรบกวนพี่ลอหาคนไว้ใจได้ลงมาช่วยผมเรื่องนี้ให้ด้วย ทั้งคู่คุยกันถึงรายละเอียดเรื่องนี้สักพัก ก่อนเสี่ยฮุกจะเดินทางกลับโดยไม่ลืมยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลหนาปึกไว้ให้ ชลอคาดไว้ในใจแต่แรกถึงให้คนตามจ่องตาเดียวมาพบ เขาตั้งใจให้ไปทำงานชิ้นนี้อีกอย่างก็อยากจะลองดูฝีมือว่าจิตใจจะขนาดไหน